สแกนครับ
Bam, there goes a boozle!
เล่นข้างในกันหมดเลยอะ
Or something like that.
โดนไหม อีกนัดหนึ่งเพื่อนอีกนัดเดียว โอ้ยเพื่อนมันเอาข้างหลังมาข้างหลังมา ตายนะเพื่อนแชมเปี้ยนก็มาครับผม พกคู่ <laughs> สวัสดีครับชาว BadnessGamer ท่านนี่ผมก้องซ่ากันอีกแล้วนี่กันในเกม Apex Legends นะครับผมซึ่งในช่วงนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นช่วงที่จะมี AirDrop ตกมาจากฟากฟ้านะครับเป็นพิเศษเลยนะฮะก็มีเรียกได้ว่ามีปืน2กระบอกที่น่าสนใจนะครับผมก็ลองไปเล่นมาแล้วผมสนุกสนานดีมากๆเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้น่าจะเป็นกระบอกที่หลายคนรู้จักกันดีนะครับทั้งโมเซมบิกเฮียนะครับเรียกว่าจะลงมาเป็นสีทองนะฮะเป็นอีกหนึ่งปืนที่หลายๆคนต่าง คุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับเกม Apex Legends นะครับผมและอีกหนึ่งกระบอกครับสำหรับ P2020 ครับก็จะเป็นแบบสีทองเหมือนกันคือ drop ออกมาแบบสีทองเลยปืนโหดเลยนะครับผมเดี๋ยวจะไปหยิบมาเล่นกันนะครับ <laughs> ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน ไปลุยกันดีกว่า โอ้โห ลงเดือดกันอีกแล้ว นะครับผม จัดไปเลยครับ Let's go โอ้โหอ๋อหน้าผมเป็นเพื่อนเราเองครับ สแกนให้ก่อนครับไม่มีคนเหรอครับ จะพูดยิงอะไรครับ โอ้โหเห็นของแล้วบอกว่าชนะแน่นอนครับ กระบอกนี้มาก่อน
Got our first worm food, compadres.
อันนี้มาโอเค ไม่มีคนเหรออ๋อคนที่อยู่ข้างล่างครับเมื่อกี้
Hey, mira, we got some enemies right here.
หรือข้างล่างข้างล่างนี้เลยปะ ใช่ครับ
Throwing Arc Star.
ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
Down that one.
อ้าวมีกับเพื่อน ไปเลยเพื่อน โอ้สวยมากเพื่อนไม่ต้องยิงเลย <laughs> เพื่อนแย่งหมดเลย
Charging up my shields.
กระสุนก็หมกกระสุนก็หมก โอ้โหทุกคนต่าง แย่งกันทุกอย่าง เอาลูกซองมาแล้วกัน มีคนยิงกันข้างบนครับ ข้างบนเลยครับหาของก่อนครับ ของไม่มีเลยครับ <laughs> มีคนยิงมา
Less than 1 minute. The ring is not far.
เงียบไปเลยเพื่อนๆไป เจอ R99 ยิงไกลก่อนนะครับ
Marking our surroundings.
ไกลมากเลยอะ
Spotted someone out there.
ข้างหน้าเหมือนจะมีคนหรือเปล่าครับ
I hear you.
ตอนนี้โมเซมบิกผมยังไม่มาเลย โมเซมบิกผมไปไหนครับ
Marking our surroundings.
Engaging! Hey, amigos. This dude's not with us.
Calling upon nature's
ข้างหน้ามีศัตรู เยี่ยมไปเลย ไหนละ ของมาแล้วช่างมันเอาคนโอ้โหคนไปตกนู่นเลยเหรอ
Cancel that.
เดี๋ยว
I'm a kill leader.
ดูของก่อนผมมีของที่ดี
Enemy spotted.
<laughs> กดติดปุ๊บของมา มีอะไรมั่งไม่มีเลยเหรอ
Spotted one.
อ๋อ my god มีกล่องม่วงเพื่อน แต่เพื่อนเหมือนยังไม่สนใจ เอาไปเอามาก่อนก็ได้ <laughs>
Throwing arc star.
สแกนแล้วเพื่อนเอาโหอะไรวะเนี่ย Oh my god
Care package over here.
เอา ultimate ทำไมครับ ultimate ทำไม ว่าไงครับหมดตี้แล้วอะไรพวกเนี่ยโอเคสแกนมีอีก เอาหนึ่งเพื่อน
Throwing arc star.
โอ้ my god สวยเพื่อน
Down that one.
ยิวก่อน
One moment, I must.
ผมยิงอะไรไม่โดนเลย ผมเนียนไม่เห็นหรอก
Enemy is right here.
เนียนก่อนเนียนฮิวเนียนฮิว
Heads up, we're not alone.
สแกนครับ ก่อแตกไปเลยเพื่อน ไปเลยครับ เอาไฟไปเอาไฟติดอีกบ้าเอ้ย ฮิวก่อน
Shields.
เตือนเพื่อนเอาล้มหมดปะน่ะหมดปะน่ะ
That's all of them. Good job, compadre.
หมดเลยครับโอ้โห assist ทั้งนั้น <laughs> ผมจะไปเก็บของทอง
Level 4. Don't worry, it won't slow you down.
นั่นไงของทองครับผมบอกเลยว่ายิงกันไป ผมจะเอาของทองครับของทองหน่อยครับ เปิด เปิดมาเฮ้ย เรียกว่าสองกระบอกนี้เป็นสองกระบอกที่ผมต้องการครับ <laughs> มาแล้วโอ้โหก็บอกเลยว่ายิงเดือดนี่ drop ของดี
Extended light mag here.
สุด ยอด
Extended heavy mag here.
สุดยอดไปเลย นี่เพื่อนมันต้องเล่นสองกระบอกนี้เดี๋ยวเป็นของดี <laughs>
Skull piercer.
ผมว่าอันนี้ผมเยอะไปนะครับตอนนี้ผมต้องหากระสุนลูกซองแล้วนะครับกระสุนลูกซองไม่ค่อยมีเลยนะครับ นี่ไงพูดปุ๊บมาปั๊บพูดปั๊บมาปุ๊บนะครับ
Jump pad out.
I need heavy ammo.
เอ้ยเพื่อนคนใช้กระสุนนี้กันไม่ต้อง heavy ammo หรอก
Heavy ammo, compadres. Heavy ammo here.
<laughs> บอกเลยว่าเดือดจัดเดือดจัดแน่นอนครับผม
Heavy ammo here.
ไม่สับหน้าไปเด็ ตอนนี้แบบไม่ต้องการอะไรแล้วครับเพราะว่า ทองหมดแล้วนะครับตอนนี้
Heavy ammo here.
พกทองด้วยทองทุกอย่างครับตอนนี้ <laughs> นี่เซตที่คุณต้องการนะครับ
Got one spotted.
มีคนยิงกันใกล้ๆเพื่อนผมอัพกรออยู่ <laughs> อย่ามาตอนนี้นะมาผมตายนะโอเค มาครับเก็บของครับเก็บของให้เรียบร้อยเตรียมตัวบวกครับทุกคน let's go
We should check out here.
นี่คือเรา
We've got trouble.
Spotted. Looks small.
เห็นคนแล้วเพื่อนนั่นไงคนข้างหน้าเลยครับ ultimate ไปกันดีกว่าครับ let's go บึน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  ไปครับลุยดิครับเพื่อนเห็นขนาดนี้แล้ว
Bamboozles for the foozles.
น่าเลย บอกเลยความแม่นยำผมนี่10 เต็ม 10เพื่อนขอโทษ <laughs> มาปืนลูกซองโมเซมบิเคียนี่หว่าบ้าเอ้ย เพื่อนช่วยด้วย Help me เย้ย
Relax. I got everything under control.
ขอโทษเพื่อนเมื่อกี้เราไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้เราไปวอร์มมือมา
Taking a moment to recharge my shields.
สแกนครับสแกนมาสแกนกลับไม่โกงมา ผมยิงได้เรื่อยๆกระสุนผมเยอะแล้วดิไม่ยิงผมเรื่อยๆไม่ยิงเรื่อยๆเลยคิวก่อน
Recharging my shields.
เราต้องเข้ามาใกล้ครับจะแล้วซองยิงครับตอนนี้เมื่อกี้ผมผิดพลาดไปเองอ่ะโทษที
Yo, replicators coming in
เขาโดนอีกตี้หนึ่งยิงอยู่นะเท่าที่ผมดู ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ <laughs> เมื่อกี้รีบร้อนเกินไปฮะตายเลยนะครับดีนะเพื่อนในนี่ช่วยนะครับ
Recharging shields.
ข้างหน้าปะ
All Father, give me
หนีไปแล้วอ่ะ หนีไปแล้วเพื่อน เย้ย เอาไปเลยเพื่อนมีอีกเปล่า
Hey, we got bad guys over there. Arcstar out.
โอเค
Frag out.
เล่นโล่ครับเอ้ยมันมีทางขวาเราตรงนะ ไม่ค่อยน่าบวกเท่าไหร่เลยตรงนี้
Bless me with
ผมว่ามุมเราเสียเปรียบอะ มุมเราเสียเปรียบครับ ข้างบนอีกเหรอ
Enemy spotted. Let us go this way.
กลับก่อนครับ <laughs> กลับก่อนดีกว่าครับตอนนี้ผมว่านะครับ อยู่ไปตายแน่ครับเพราะว่าเราโดนทุกทางเลยครับเป็นมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เย้ยเพื่อนมาจากไหนเนี่ย ตายครับสุดยอด กว่าจะยิงได้ผมเนี่ย
Recharging my shields.
<laughs> ของทองต่อมาอีกแล้ว
Strong work. We have taken.
Charging on my shields.
ฮิวก่อนครับ โอ้เพื่อนทิ้งนี่ไปด้วยขอบคุณครับ
Heavy ammo here.
ฮิวครับฮิวไป โอเค
Taking a moment to recharge my shields.
ขอไปก่อนนะปืนพกนี่ไม่ใช่โจทย์ผมเท่าไหร่นะจริงผมก็ไม่ค่อยเล่นนะครับ <laughs> ขอไปก่อนนะพี่ยิงไม่โดนเลยยิงยากนะครับ <laughs> โอเค
Shield battery here.
ติดแบบติดคูณ3ได้ไหมฮะ <laughs> ติดคูณ3เหรอเฮ้ยหมวกทอง
Got my eyes on this
โอเค
Scanning the area.
Optics here. Close range.
เพื่อนเปิดนั่นแหละเพื่อนเยี่ยม
Optics here. Knockdown shield here.
เฮ้ยมีชุบด้วยเพื่อนขอบคุณครับชุบหน่อยได้ไม่เป็นภาระกับเพื่อนครับ
In progress.
Bam goes the boozle. The
สแกนก่อนครับ
All-Father give me sight.
เพื่อนเราเน้นแอบเหรอ <laughs> เพื่อนเราเน้นแอบเหรอครับเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเห็นปืนนานแล้วแอบดีกว่านะฮะ แต่ผมว่าโมเซมบิกเนี่ย the best สุดแล้วจริงๆ คือขอแค่โดนนะสัก 2-3 นัดนี่คือแบบ ล้มฮะ ศัตรูเหรอผมเนี่ยแหละฮะล้มยิงไม่โดน <laughs> 6 squad ครับในวงที่ค่อนข้างเล็กเลยนะเนี่ย ทุกคนต่างมีมุมเล่นครับ โอ้ airdrop ที่เราด้วยนะ
Hit the ejector seat. Beginning ring countdown.
We aren't all in the ring. Now that's what the map's for.
เฮ้ยนั่นคนนี่นะ
Enemy spotted.
Level 4.
ผมยิงเรียกเฉยๆไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรครับ
New Arkansas.
Recharging my shields.
ยิงเล่นยิงเล่นยิงเล่น แต่เพื่อนได้บกจริงครับสภาพนี้
I am blood hunger.
ไปเลยครับ
Scanning the area.
ไปเลยครับเพื่อน ไปครับค่อยๆค่อยๆตอดค่อยๆตอดไปฮะค่อยๆตอดไปฮะโอเค มัน reload ดาวหนึ่งยิงยากเหลือเกิน
Giving my shields recharge.
ตาย
Taking a moment to recharge my shields.
ฮิวก่อน มีปะมีครับมีอยู่ข้างในครับ
1 minute remains. The ring is close. Took out a hostile.
Let's go
I got some bad guys here.
สแกนครับอยู่นั่นเลยครับเอาแล้วผมโดดไม่ถึงเพื่อน
Marking our surroundings.
Heads up, we're not alone.
อะไรมาลงวะ
Enemy killed. I took care of
ไปก่อนดิครับโอ้โหโดดข้ามเลยครับอย่างนี้
Giving my shields a recharge.
โอ้ยเกือบแล้ว มีคนฮิวครับ
30 seconds until the
Marking our surroundings.
นั่นไงล่ะ
Contact with hostile.
ไหนแล้ววะ เอ้า โดดข้ามมาเฉยแล้วครับ
Someone's out there.
ไม่ <laughs> ปืนพกระยะไกลมากนะแต่ว่าตอนนี้วงก็ค่อนข้างบีบแล้ว
Almost there. We are close to the ring. Just gotta patch myself up.
สแกนครับ
Marking our surroundings.
ข้างหน้ามีตัวครับเพื่อน เราต้องเข้าสักที่ครับยัง ไงต้องเข้าครับเพราะว่าวงอยู่ที่เราฮะเพราะวงอยู่ข้างในแล้วครับ
Someone's out there.
แต่ นี่มีเพื่อนระวัง
Making contact with enemy.
Enemy real close. About time we got ourselves a fight.
ลูกซองก่อน
Saw someone, and I don't think they're selling cookies.
เก็บลูกซองก่อน สแกนครับเดี๋ยวสแกนเดี๋ยวสแกน สแกนครับ
Marking our surroundings.
ข้างบนเหรอ
Grenade!
เอาบ้าเอ้ย
Recharging my shields.
แหมป้าพอดีเลยนะ โอเค
I got a bad guy.
พอดีเพื่อนไป
And they're not here to sell me chickens.
โยนระเบิดไปได้ครับรอก่อน
Throwing Arc Star.
สแกนครับ
Bam, there goes a boozle!
เล่นข้างในกันหมดเลยอะ
Or something like that.
โดนไหม อีกนัดหนึ่งเพื่อนอีกนัดเดียว
Look out, grenade!
โอ้ยเพื่อนมันเอาข้างหลังมาข้างหลังมา ตัวสุดท้ายป่ะไอตัวนั้นป่ะ ชุบก่อนแล้วกัน ไม่เห็นผมหรอกไม่เห็นผมหรอกไม่เห็นผมหรอก ชุบเนียนชุบเนียนโอ้โหระเบิดลงอย่างนี้จะตายไหมครับ โอ้โห ล้มอีกรอบไหมครับโอ้โห อะไรกันครับเนี่ย
Give my shield to recharge.
แม่ช็อตนี้มุมดีจริงๆฮะ Help me help me
You don't look so good.
Hostile enemy over there.
ตรงนี้เพื่อนข้างหลังเลย
Contact with hostile. Hostile close.
45 seconds.
Fire escape deployed. Making contact with enemy.
Help me help me help me
Charging up my shields.
Thank you แหมเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนช่วยแล้วเพื่อนวันนี้ชุบแล้วมีเลือดครับ
We've got company. Rings around the corner, and we've got
ล้มครับล้มแล้ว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 
Down to enemy.
สแกน
Medkit here.
อะไรวะเพื่อน เออ
Wait, how do I know I'm...
ไม่เหลือแล้วเลือดเนี่ยไม่เหลือแล้วฮิ วัน
Level 5.
I am trained.
Oh my god
Charging on my shields.
<laughs> เล่นปืนพก นี้
One sec, healing up.
เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน <laughs> มีสูตรลูกซองไหมครับตอนนี้
Let's go here.
มีสูตรลูกซองไหมครับมีเยี่ยมโอเค
Jump pad here.
Ring's moving.
ไปเพื่อน ไปครับเข้าวงแล้วตอนนี้
Jump pad.
เหลือ2 squad แล้วด้วยนะ ฮึบ ultimate เลยแล้วกันครับนั่นไง โอเคครับผมสแกนครับ ไปไหนเพื่อน ข้างในแน่ เข้าปะ
My eyes on this
ไปแล้ววะไปแล้ว
Charging up my shield.
ตายซะเพื่อนแชมเปี้ยนก็มาครับผม พกคู่ <laughs> พกคู่ที่เรียกได้ว่าหวยสุดในเกมครับ <laughs> เอ้ยเดือดจัดๆนะเดือดจัดๆผมบอกเลยนะ
You are the Apex Champions.
เป็นการเล่นที่เหนื่อยมากจริงผมบอกเลยว่าเหนื่อยจริง <laughs> เล่นเป็นบล็อกคู่เนี่ยเหนื่อยมากครับแม้ว่าจะสีทองแต่ก็ถ้าไม่ได้ทีมดีๆโอ้ผมยิง 1,900 เลยครับ <laughs> โอ้มันเกิน <laughs> เพื่อนบอกชุบรัวๆเลยครับ โอเคผมวันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับชิวๆกันไปนะครับเป็นอีกหนึ่งปืนที่ผมบอกเลยว่าเล่นแล้วเหนื่อยมาก <laughs> เหนื่อยจริงนะครับผมก็นะก็สนุกดีนะครับผมคือถ้าเพื่อนไม่ช่วยนี่ก็เล่นยากเหมือนกันนะสำหรับการเล่นปืนสองกระบอกนี้นะครับก็สนุกสนานกันไปนะครับสำหรับปืนสองกระบอกนี้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ของสำหรับนี้เอาไว้แค่นี้ทุกคนเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ